The Spook Secret ตอนความลับของหมอผี บทที่สิบข่าวร้าย ครอบครัวเฮิร์สกลับมาที่บ้านในวันถัดไป พวกเขามีท่าทางตื่นตระหนกและหวาดกลัว ทั้งยังไม่รู้ว่าจะเริ่มทำความสะอาดตรงไหนก่อน หมอผีใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการนอน ข้าวของในบ้านรวมถึงหน้าต่างทุกบานแตกเสียหายอย่างหนัก ผมจึงหยิบเงินจำนวนหนึ่งจากกระเป๋าของหมอผี แล้วจ่ายให้คุณเฮิร์สเพื่อเป็นค่าซ่อม คนงานถูกจ้างมาจากในหมู่บ้าน ช่างติดกระจกติดกระจกบานใหม่ในห้องนอนและห้องครัว ในขณะที่แฉงระดมคนที่เหลือมาชั่วคราว เพื่อช่วยกันขนของที่เสียหายออกไป ผมเองก็ยุ่งเหมือนกัน เพราะต้องคอยจุดไฟในเตาผิงในห้องนอน และอีกเตาหนึ่งในครัวข้างล่าง ทั้งยังต้องคอยช่วยงานในฟาร์มอีก คุณเฮิร์สก็ทำงานบ้างเหมือนกัน แต่ใจเขาไม่อยู่กับเนื้อกับตัวเลย ดูเหมือนเขาจะเป็นคนที่ไม่มีความสุขในชีวิต และไม่อยากจะอยู่ต่อไปแล้ว โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า เขาพึมพำกับตัวเองอย่างอ่อนเพลีย แต่จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงพูดของเขาเปลี่ยนไป เมื่อเขาแหงนหน้ามองหลังคาบ้าน เขาดูตื่นตระหนกขึ้นมาทันที นี่ข้าไปทำอะไรเข้า ข้าไปทำอะไรเข้า ถึงได้เจอแต่เรื่องร้ายๆแบบนี้ คืนนั้นหลังจากเรากินอาหารมื้อเย็นกันแล้ว ก็มีเสียงเคาะประตูหน้าบ้านดังขึ้นสามครั้ง ทำให้คุณเฮิร์สลุกพรวดขึ้นทันทีจนเกือบจะล้มหงายหลัง ฉันไปดูเอง มิสซิสเฮิร์สกล่าว แล้ววางมือบนแขนสามีเบาๆ คุณอยู่ที่นี่แหละที่รัก พยายามสงบสติอารมณ์เอาไว้ อย่าทำให้ตัวเองหงุดหงิดอีกล่ะ จากปฏิกิริยาของทั้งคู่ ผมเดาว่าคนที่อยู่ตรงประตูต้องเป็นมอร์แกนแน่ๆ การเคาะประตูเสียงดังลั่นสามครั้ง มีความลึกลับบางอย่างที่ทำให้ผมหนาวไปถึงกระดูก ความมั่นใจของผมทวีคูณขึ้น เมื่ออลิสมองมาที่ผม ก่อนจะขยับมุมปากพูดออกมาเบาๆว่า มอร์แกน มอร์แกนเดินวางท่าผ่านแม่ของเขาเข้ามาในห้อง เขาถือไม้เท้ากับกระเป๋ามาด้วย เสื้อคลุมกับหมวกผ้าที่สวมอยู่ทำให้เขาดูเหมือนหมอผีทุกกระเบียดนิ้ว น่าอบอุ่นกันเสียจริงนะ แถมยังมีลูกศิษย์น้อยมาร่วมวงด้วย เขากล่าวแล้วหันมาทางผม คุณวาด เราเจอกันอีกครั้งแล้วนะ ผมพยักหน้ารับ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่นี่เหรอตะแก มอร์แกนพูดยั่วโมโหคุณเฮิร์ส สนามหญ้าเละเทะไปหมด แกหมดน้ำยาดูแลแล้วหรือไง ถึงได้ปล่อยให้ฟาร์มยับเยินขนาดนี้ ไม่ใช่ความผิดของเขาซะหน่อย นี่เจ้าโง่หรือไง อลิสสวนตอบด้วยน้ำเสียงไม่เป็นมิตรอย่างแรง คนโง่ยังดูออกเลยว่ามันเป็นฝีมือของบ็อกการ์ด มอร์แกนขมวดคิ้วแล้วจ้องเขม็งไปที่เธอเขายกไม้เท้าขึ้นเล็กน้อยแต่อลิสก็ตอบโต้เขาด้วยการยิ้มเยาะ หมอผีก็เลยส่งลูกศิษย์เขามาจัดการกับมันงั้นสิ มอร์แกนกล่าวแล้วหันไปทางแม่ของเขา แกคงรู้สึกซาบซึ้งมากเลยใช่ไหมยายแกแกอุตส่าห์เอาแม่มดน้อยมาอยู่ด้วยแต่เขาก็ไม่สนใจมาสะกดบล็อกการ์ดให้เขาใจหินเลือดเย็นอย่างนี้เสมอแหละ ผมลุกขึ้นยืนทันที คุณเกเกอรี่ก็มาด้วยเขาอยู่ข้างบนกำลังบาดเจ็บสาหัสเพราะสู้กับบล็อก ผมคิดว่าตัวเองพูดมากเกินไปแล้วผมรู้สึกกลัวแทนหมอผีขึ้นมาทันทีเพราะมอร์แกนเคยขู่เขาอีกทั้งตอนนี้หมอผีก็กำลังอ่อนแอและไม่มีแรงสู้ อ๋อเจ้าพูดได้ด้วยเหรอ เขาพูดกระแนะกระแหนผม ถ้าถามข้าก็คงบอกว่าเขาสอบผ่านแต่ได้รับบาดเจ็บเพราะสะกดบล็อกการ์ดเนี่ยนะพระเจ้านั่นมันงานที่ง่ายที่สุดในตำราเลยนะเขาคงจะหมดน้ำยาซะแล้วสิเดี๋ยวข้าจะลองขึ้นไปคุยกับเขาสักสองสามคำเมื่อพูดจบมอร์แกนก็เดินผ่านครัวแล้วขึ้นบันไดไม้ตรงไปยังห้องนอนผมชะโงกหน้าไปกระซิบบอกให้อลิสอยู่เฉยๆจากนั้นผมก็ออกจากห้องครัวแล้วเดินขึ้นบันได ทีแรกผมคิดว่ามิสซิสเฮิร์ตคงจะขอให้ผมอยู่เฉยๆแต่เธอก็เพียงแค่นั่งลงแล้วเอามือปิดหน้า ผมเริ่มย่องขึ้นไปบนบันไดแต่มันก็ส่งเสียงเอียดอาร์ตผมจึงขึ้นไปแค่สามขั้น แล้วหยุดฟังเสียงหัวเราะแหบห้าวของมอร์แกนข้างบนตามมาด้วยเสียงไอของหมอผีจากนั้นก็มีเสียงบันไดลั่นเอียดอยู่ข้างหลังผม เมื่อผมหันไปก็เห็นอลิสกำลังใช้นิ้วปิดปากเพื่อส่งสัญญาณให้ผมเงียบ เสียงหมอผีดังลงมาจากห้องนอนข้างบน ยังขุดไอ้เนินเก่านั่นอยู่อีกเหรอผมได้ยินเสียงเขาถาม มันจะทำให้เจ้าตายเข้าสักวันรู้จักมีเหตุผลให้มากกว่านี้หน่อย อยู่ห่างๆมันไว้หากเจ้ายังอยากมีลมหายใจอยู่แล้วก็ ท่านสามารถทำให้เรื่องนี้ง่ายขึ้นได้นี่ มอร์แกนตอบเอาของที่เป็นของข้าคืนมาซะข้าขอเท่านี้แหละ ถ้าข้าให้มันกับเจ้าไปเจ้าจะสร้างความเสียหายได้อย่างมหันต์ถ้าเจ้ายังอยากมีชีวิตอยู่แล้วนะ ทำไมยังดันทุลังอยู่เลิกยุ่งกับอำนาจมืดแล้วถอนตัวไปเสียทีเจ้าหนุ่มจำคำสัญญาที่เจ้าให้ไว้กับแม่ได้ไหม มันยังไม่สายเกินไปที่เจ้าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ ไม่ต้องมาแกล้งเป็นห่วงข้ามอร์แกนตอบท่านกล้าดียังไงถึงมาพูดถึงแม่ข้าท่านไม่เคยสนใจเรื่องของเราเลยแม้แต่เรื่องเดียวนั่นคือความจริงท่านไม่สนใจใครเลยนอกจากยายแม่มดนั่นพอเม็กสเกลตันเข้ามาภาพแม่ที่น่าสงสารของข้าก็เลือนหายไป แล้วท่านอยู่ที่ไหนท่านมีแต่ทำให้ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและขมขื่น ไม่ใช่หรอกเจ้าหนุ่มข้าเป็นห่วงเจ้าแล้วก็แม่เจ้ามากข้าเคยรักเธอเจ้าก็รู้ชั่วชีวิตนี้ข้ายอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือเธอและเพื่อเห็นแก่เธอข้าก็จะพยายามช่วยเจ้าด้วยถึงเจ้าจะไม่สมควรได้รับเลยก็ตาม หมอผีไอขึ้นอีกครั้งหลังจากพูดจบผมได้ยินเสียงมอร์แกนสบถแล้วเริ่มเดินมาที่ประตู ตอนนี้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปแล้วตาแก ข้าจะต้องได้สิ่งที่ควรเป็นของข้าเขากล่าวถ้าท่านไม่เอามันมาให้ข้าข้าจะใช้วิธีอื่นแทนอลิสกับผมหันหลังกลับพร้อมกันแล้วเดินลงบันไดไป ก่อนที่รองเท้าบูทของเขาจะย่ำลงบันไดขั้นแรกเพียงนิดเดียว เป็นอย่างที่คิดมอร์แกนไม่แม้แต่จะหันมามองเราเลยเขาโกรธมากเสียจนไม่หันมามองพ่อกับแม่ของเขาด้วยซ้ำเขาเดินลงมาที่ครัวแล้วหายเข้าไปในโถงทางเดินเราแอบฟังกันเงียบๆขณะที่เขาดึงสลักแล้วปลดล็อกประตูในห้องโถงก่อนจะเดินกระทืบเท้าเข้าไปในห้องข้างใน หลังจากผ่านไปชั่วครู่เราก็ได้ยินเสียงเขาออกมาอีกครั้งเขาล็อกประตูแล้วสอดสลักด้านนอกพักต่อมาเขาก็ออกจากบ้านพร้อมกับปิดประตูหน้าบ้านดังปั้ง ไม่มีใครที่โต๊ะพูดอะไรออกมาเลยแต่ผมก็อดที่จะเหลือบมองไปยังมิสซิสเฮิร์ตไม่ได้ หมอผีเคยรักเธอเหมือนกันหรือนี่แสดงว่าเขามีผู้หญิงที่เขาเข้าไปพัวพันแล้วถึงสามคนนี่คงเป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้มอร์แกนต่อว่าเขาอย่างนั้น เขาไปนอนได้แล้วที่รักมิสซิสเฮิร์ตบอกกับสามีเสียงของเธอนุ่มนวลและดูเป็นห่วงเป็นใยมาก คุณต้องนอนหลับให้เต็มตื่นนะคะพรุ่งนี้เช้าจะได้รู้สึกดีขึ้น เมื่อมิสซิสเฮิร์ตพูดจบทั้งสองก็ลุกจากโต๊ะ คุณเฮิร์สที่น่าสงสารเดินกระย่องกระแย่งไปที่ประตูในสภาพคอตกผมรู้สึกสงสารพวกเขาเหลือเกินไม่ว่าใครก็ไม่ควรจะมีลูกอย่างมอร์แกนทั้งนั้นภรรยาของเขาหยุดตรงหน้าประตูแล้วมองกลับมาที่เรา เจ้าสองคนก็อย่านอนดึกนักล่ะเธอกล่าว เราสองคนพยักหน้ารับอย่างสุภาพแล้วฟังเสียงพวกเขาขึ้นบันไดไปด้วยกัน เอาล่ะอลิสกล่าวตอนนี้ก็เหลือแค่เราสองคนแล้วเราน่าจะลองแอบเข้าไปดูในห้องมอร์แกนกันนะใครจะไปรู้บางทีเราอาจจะพบห้องที่เขาเพิ่งจะเข้าไปน่ะเหรออลิสพยักหน้า มีเสียงแปลกๆดังออกมาจากในนั้นด้วยนะฉันอยากรู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างใน ผมยังไม่ทันได้พูดอะไรเธอก็คว้าเชิงเทียนบนโต๊ะแล้วเดินออกจากครัวเข้าไปยังโถงทางเดินซะแล้ว ถัดจากโถงทางเดินเข้าไปมีห้องอยู่สองห้องถ้าคุณยืนหันหน้าเข้ามาในบ้านคุณจะเจอห้องนั่งเล่นอยู่ตรงกลางทางซ้ายมือจะมีประตูทาสีดำติดอยู่ นี่ไงอลิสกระซิบ เธอเตะประตูเบาๆด้วยรองเท้าปลายแหลมข้างซ้ายก่อนจะดึงสลักประตูออก ถ้ามันไม่ได้ล็อกไว้ฉันคงเข้าไปแอบดูข้างในเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ตอนนี้ไม่มีปัญหาแล้วล่ะเพราะเราจะใช้กุญแจของเธอเปิดเข้าไปกันทอม เธอชี้ไปที่แม่กุญแจ ผมไขกุญแจแล้วเปิดประตูออก ห้องนี้ค่อนข้างใหญ่ความยาวมากกว่าความกว้าง หน้าต่างบานใหญ่ที่ติดอยู่บนผนังฟากหนึ่งมีผ้าม่านสีดำผืนหนาแขวนอยู่พื้นห้องปูกระเบื้องหินเหมือนกับชั้นล่างแต่ไม่มีพรมปูพื้นหรือพรมเช็ดเท้าเลย ในห้องมีเครื่องเรือนเพียงสามชิ้นเท่านั้นคือโต๊ะไม้ตัวยาวกับเก้าอี้พนักตรงสองตัวตรงปลายโต๊ะแต่ละด้านอลิสเดินนำเข้าไปในห้อง ในนี้มองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยว่าไหม ผมกล่าวเธอจะหาอะไรเหรอ ก็ยังไม่แน่ใจหรอกนะแต่ฉันคิดว่าในนี้จะต้องมีอะไรสักอย่างแน่อลิสกล่าว บางทีฉันก็ได้ยินเสียงกระดิ่งดังมาจากในนี้ส่วนมากจะเป็นเสียงกระดิ่งใบเล็กๆแบบที่เราถือติดมือไปได้น่ะแต่มีอยู่ครั้งหนึ่งฉันได้ยินเสียงกระดิ่งงานศพเสียงมันดังกังวานเหมือนกับเสียงระฆังจากวิหารในโบสถ์เลยแล้วก็มักจะมีเสียงน้ำหยดกับเสียงเด็กผู้หญิงร้องไห้ด้วยฉันคิดว่าน่าจะเป็นน้องสาวที่ตายไปแล้วของเขาน่ะ เธอได้ยินเสียงตอนที่เขาอยู่ในห้องใช่ไหม ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้นแต่ถึงเขาจะไม่อยู่บ้านบางครั้งฉันก็ได้ยินเสียงหมาเห่าหอนหรือไม่ก็ทำจมูกฟึดๆตรงประตูเหมือนกับพยายามจะออกไปให้ได้อย่างนั้นแหละ นี่คือเหตุผลว่าทำไมครอบครัวเฮิร์สถึงต้องลงสลักประตูเอาไว้ตลอดเวลายังไงล่ะพวกเขาคงคิดว่าอาจจะมีอะไรน่ากลัวน่ากลัวออกมาจากในห้องนี้แน่ ฉันไม่เห็นจะรู้สึกว่ามีอะไรเลย ผมบอกเธอเพราะไม่ได้รู้สึกหนาววาบซึ่งเป็นสัญญาณเตือนว่าผมกำลังเข้าใกล้อำนาจมืดเลย หมอผีบอกว่ามอร์แกนเป็นคนทรงที่ใช้ประโยชน์จากคนตายเขาคุยกับคนตายแล้วใช้ให้พวกมันทำตามที่เขาต้องการ แล้วเขาไปเอาพลังมาจากไหนกันล่ะเขาไม่ได้ใช้เวทมนต์กระดูกหรือว่าเวทมนต์เลือดเหมือนกับแม่มดซะหน่อยอลิสพูดและย่นจมูก แล้วเขาก็ไม่มีสัตว์บริวารด้วยฉันน่าจะรู้สิว่าเขาได้พลังพวกนั้นมาจากไหน แล้วตกลงมันมาจากไหนเหรอทอม ผมยักไหล่ บางทีอาจจะมาจากกอโกตที่เป็นเทพโบราณก็ได้มั้งเธอได้ยินตอนที่หมอผีบอกว่าถ้ามอร์แกนยังขุดเนินนั่นต่อเขาจะพบจุดจบไหมล่ะเนินโบราณนั่นมีชื่อว่าเนินขนมปังกลมบางทีเขาอาจจะกำลังพยายามปลุกกอโกตขึ้นมาเหมือนกับที่คนในอดีตเคยทำก็ได้ บางทีกอโกตเองก็อยากตื่นขึ้นมาช่วยเขาทางใดทางหนึ่งแต่มอร์แกนยังทำไม่ได้เพราะของบางอย่างที่เขาจำเป็นต้องใช้อยู่ที่หมอผีของที่ว่านั่นจะทำให้เรื่องมันง่ายขึ้นอลิสพยักหน้าอย่างครุ่นคิด ก็อาจจะเป็นไปได้นะทอมแต่มันก็มีบางเรื่องที่ยังงงๆอยู่นะ ฉันไม่เคยเห็นตาแก่เกเกอรี่กับมิสซิสเฮิร์ตอยู่ด้วยกันเลยแล้วจะให้เชื่อได้ยังไงว่าเขาเคยเป็นคู่รักกัน ผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันไม่อยากจะเชื่อเอาเสียเลย อย่างไรก็ดีในห้องนี้ไม่มีอะไรให้เราดูมากนักเราจึงออกจากห้องล็อกประตูแล้วลงสลักด้านนอกเอาไว้เหมือนเดิมความลับในอดีตของหมอผีช่างลึกลับซ่อนเงื่อนเสียจริงๆผมชักจะสงสัยมากขึ้นทุกที มอร์แกนไม่โผล่หน้ามาที่ฟาร์มโมวิลอีกเลยแต่เราก็อยู่กันแค่อีกหนึ่งสัปดาห์ก่อนจะออกเดินทางกลับไปยังบ้านของหมอผีแชลงถูกเรียกตัวมาช่วยเราจึงเดินทางกลับกันโดยให้หมอผีขี่ม้าแกลบตัวเล็กส่วนผมกับอลิสนั้นเดินอยู่ข้างหลังแชลงไม่ยอมเหยียบเข้าไปในบ้านแต่เขากลับเดินทางไปที่แอดลิงตันทันทีโดยปล่อยหมอผีเอาไว้กับเราผมเล่าให้หมอผีฟังเรื่องยาของอลิสที่ช่วยชีวิตเขาไว้เขาไม่พูดอะไรเลยแต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรตอนที่พวกเราทั้งคู่ช่วยพยุงเขาไปที่ห้องนอนเขายังไม่หายดีและต้องใช้เวลาอีกสักระยะเพื่อพักฟื้นการเดินทางกลับบ้านทำให้เขาอ่อนเพลียและยังยืนได้ไม่มั่นคงนักเขาจึงต้องพักอยู่ในห้องอีก สองสาม วัน สิ่งที่ทำให้ผมแปลกใจก็คือเขาไม่ได้เอ่ยถึงเมกเลยผมเองก็ไม่ได้เตือนเขาเรื่องเธอเหมือนกันผมไม่อยากนึกภาพตอนลงบันไดไปที่ห้องใต้ดินตามลำพังเลยเธอเคยอยู่ในนั้นมาตลอดช่วงฤดูร้อนแล้วการอยู่ต่ออีกวันสองวันคงไม่ต่างกันมากนักผมจึงหมดเวลาส่วนใหญ่ไปกับการทำงานบ้านอลิสก็ช่วยได้บ้างแต่ผมก็ยังเหนื่อยมากอยู่ดี การเป็นผู้หญิงไม่ได้หมายความว่าฉันจะต้องทำอาหารทั้งหมดนะ เธอสวนกลับเมื่อผมพูดว่าเธอทำอาหารได้ดีกว่าผม แต่ฉันทำอาหารไม่เป็นนี่นาอลิส ผมบอกเธอ ที่บ้านแม่เป็นคนทำที่ชิเพนเดนบล็อกการ์ดของหมอผีเป็นคนทำส่วนที่นี่ก็เป็นหน้าที่มิก ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เธอจะได้เรียนรู้แล้วนะเธอกล่าวพร้อมกับยิ้ม ส่วนเม็กฉันพนันได้เลยว่าถ้าไม่มีชาสมุนไพรนั่นเธอคงจะไม่กระตือรือร้นอยากทำนักหรอก เช้าของวันที่สามในที่สุดหมอผีก็เดินอย่างอ่อนแรงลงมาข้างล่างก่อนจะนั่งลงบนโต๊ะ ขณะที่ผมพยายามทำอาหารเช้าสุดฝีมือการทำอาหารนั้นจริงๆแล้วยากกว่าที่เห็นมากแต่อย่างหนึ่งที่ผมพอจะมั่นใจได้ก็คือการทอดเบคอน เรากินอาหารกันอย่างเงียบๆหลังจากผ่านไป สองสาม นาทีหมอผีก็ดันจานอาหารออก อาหารใช้ได้นะแต่ข้าไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่เจ้าหนุ่ม เขากล่าวพลางส่ายศีรษะ ความหิวบังคับให้ข้าต้องกินให้หมดแต่ข้าไม่แน่ใจว่าถ้ากินหมดแล้วจะมีชีวิตรอดอยู่ไหมอลิสหัวเราะดังลั่นผมยิ้มแล้วยักไหล่ ผมรู้สึกดีใจที่เห็นหมอผีอาการดีขึ้นแบบนี้ผมรู้สึกว่าขนมปังกับเบคอนรสชาติดีขึ้นคงเป็นเพราะความหิวที่ทำให้ผมกินทุกอย่างที่ขวางหน้าจนเกลี้ยงอลิสเองก็เช่นกันผมรู้สึกดีขึ้นเพราะดูเหมือนหมอผีจะกำลังยอมให้เธอพักอยู่ด้วย เช้าวันต่อมาในที่สุดหมอผีก็ตัดสินใจว่าถึงเวลาที่จะปลุกเม็กแล้วเขายังเดินเหินไม่มั่นคงนักผมจึงลงบันไดไปกับเขาแล้วช่วยพาเม็กขึ้นมาที่ครัวข้างบนในขณะที่อลิสกำลังต้มน้ำ การขึ้นลงบันไดทำให้เขาเสียแรงไปมากมือของเขาเริ่มสั่นเสียจนผมต้องพาเขากลับไปที่เตียง ผมช่วยอลิสเตรียมน้ำให้เม็กอาบ ขอบใจนะบิลลี่ เม็กกล่าวขณะที่เราเริ่มเติมน้ำร้อนลงอ่าง เธอเป็นเด็กที่นิสัยดีมากเพื่อนตัวจ้อยของเธอก็ช่วยฉันได้มากเหมือนกันเธอชื่ออะไรเหรอสาวน้อยอลิสค่ะเธอตอบพร้อมรอยยิ้มอลิสเธอมีครอบครัวอยู่ละแวกนี้เหรอดีนะที่มีครอบครัวอยู่ใกล้ๆฉันเองก็อยากมีเหมือนกันแต่ตอนนี้พวกเขาอยู่ไกลเหลือเกินฉันไม่อยากเจอคนในครอบครัวหรอกค่ะพวกเขานิสัยไม่ดีฉันอยากอยู่ห่างๆพวกเขามากกว่าอลิสตอบไม่ได้นะเม็กร้องทำไมล่ะเกิดอะไรขึ้นเหรอหนูน้อยพวกเขาเป็นแม่มดค่ะอลิสตอบพร้อมกับยิ้มน้อยๆอย่างเจ้าเล่ห์มาที่ผมผมรู้สึกหงุดหงิดจริงๆการคุยเรื่องแบบนี้อาจจะไปกระตุ้นความทรงจำของเม็กอลิสมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ฉันเองก็เคยรู้จักแม่มดเหมือนกันเม็กตอบด้วยดวงตาเหม่อลอยเหมือนอยู่ในความฝันแต่มันนานแสนนานมาแล้วล่ะผมคิดว่าตอนนี้น้ำอุ่นพร้อมอาบแล้วนะเม็กผมบอกเธอพร้อมกับพาอลิสเดินแยกตัวออกมาเราสองคนจะไปที่ห้องอ่านหนังสือคุณจะได้มีเวลาส่วนตัวเมื่อเข้าไปในห้องอ่านหนังสือของหมอผีผมก็ถามอลิสอย่างหัวเสียเธอพูดอย่างนั้นไปทำไมเดี๋ยวเม็กก็จำได้หรอกว่าตัวเองเป็นแม่มดเหมือนกันแล้วมันแย่มากขนาดนั้นเลยเหรออลิสถามมันไม่ยุติธรรมเลยที่จะปล่อยให้เขาทำกับเธอแบบนี้สภาพของเธอตอนนี้ดูดีกว่าคนตายนิดเดียวเท่านั้นฉันพนันได้เลยว่าหลังจากฉันแนะนำตัวเองไปได้ไม่นานเธอก็ลืมฉันไปแล้วล่ะดีกว่าคนตายนิดเดียวอย่างนั้นเหรอมันดีกว่าเอาเม็กเข้าไปอยู่ในหลุมตั้งเยอะผมตอบกลับอย่างไม่เกรงใจแล้วทำไมเธอถึงไม่เติมสมุนไพรให้เม็กดื่มน้อยกว่านี้อีกสักนิดล่ะเธอจะได้มีชีวิตชีวาขึ้นและไม่ต้องเป็นคนเสียความทรงจำแบบนี้แค่ลดปริมาณนิดหน่อยเธออาจจะจำได้ไม่หมดทุกอย่างหรอกแต่ก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นมากให้ฉันเป็นคนทำเถอะนะทอมมันไม่ยากอะไรหรอกฉันจะค่อยๆลดปริมาณลงทีละน้อยทุกวันจนกระทั่งถึงปริมาณที่พอเหมาะไม่นะอลิสอย่าได้ทำแบบนั้นเชียวผมเตือนเธอถ้าหมอผีรู้เข้าเขาจะส่งเธอกลับไปอยู่กับครอบครัวเฮิร์สในพริบตาเลยนะถึงยังไงมันก็ไม่คุ้มพอที่จะเสี่ยงหรอกเรื่องมันอาจจะแย่ลงกว่านี้ก็ได้อลิสส่ายหน้าแต่มันไม่ถูกต้องเลยนะทอมไม่ว่าช้าหรือเร็วเรื่องแบบนี้ก็จะต้องเกิดขึ้นถ้างั้นก็ช้าดีกว่าเร็วเธอจะต้องไม่ไปยุ่งกับชาสมุนไพรนะสัญญาได้ไหมอลิสยิ้มฉันสัญญาแต่ฉันคิดว่าเธอควรจะลองคุยเรื่องนี้กับตาแก่เกเกอรี่เธอจะทำได้ไหม คุยตอนนี้ยังไม่เหมาะหรอกเขายังป่วยอยู่เมื่อถึงเวลาฉันจะลองคุยกับเขาดูแต่เขาคงไม่ฟังฉันหรอกเขาทำแบบนี้กับเม็กมาหลายปีแล้วทำไมเขาต้องมาเปลี่ยนเอาตอนนี้ด้วยล่ะ แค่พูดกับเขาก็พอฉันขอแค่นี้แหละ ผมจึงตกลงทั้งๆที่รู้แก่ใจว่าเป็นการเสียเวลาเปล่าอลิสเริ่มทำให้ผมกังวลผมอยากจะเชื่อใจเธอแต่เธอกลับคิดเรื่องเม็กจริงจังเสียจนผมไม่สบายใจ หมอผีลงมาข้างล่างตอนบ่ายแก่ๆแล้วซดน้ำซุปเข้าไปพอประมาณก่อนจะใช้เวลาตอนเย็นไปกับการห่มผ้าอยู่หน้าเตาผิง ขณะที่ผมขึ้นไปนอนเขาก็ยังคงพักอยู่ที่เดิมส่วนอลิสกำลังช่วยเม็กล้างหม้อเพื่อเตรียมอาหารเช้า เช้าวันถัดมาเป็นวันอังคารหมอผีสอนบทเรียนภาษาลาตินสั้นๆให้ผมเขายังดูไม่หายดีนักและเหนื่อยง่ายมากจนต้องกลับไปนอนผมจึงถูกปล่อยให้อยู่ในห้องอ่านหนังสือคนเดียวทั้งวัน พอตกบ่ายแก่ๆก็มีเสียงเคาะที่ประตูหลังบ้าน ผมเดินไปดู และพบกับแฉลงซึ่งเป็นคนส่งของที่หมอผีจ้างมากำลังยืนรออยู่เขามีสีหน้ากังวลมากและเอาแต่คอยชะโงกหน้ามองข้ามไหล่ซ้ายของผมไปแล้วกับเขาคิดว่าจะมีใครโผล่ออกมาจากทางข้างหลังผมได้ทุกขณะ ข้าเอาของที่คุณเกเกอรี่สั่งมาส่งเขากล่าวแล้วพยักหน้าไปยังม้าที่บรรทุกกระสอบสีน้ำตาลไว้เต็มหลัง ข้ามีจดหมายมาให้เจ้าด้วยมันถูกส่งไปผิดบ้านและคนบ้านนั้นออกไปทำธุระข้างนอกกว่าพวกเขาจะกลับมาก็ผ่านไปกว่าหนึ่งสัปดาห์แล้ว ผมมองเขาด้วยความประหลาดใจใครกันจะส่งจดหมายมาหาผมที่นี่เขาล้วงเข้าไปในกระเป๋าเสื้อแล้วดึงซองจดหมายยับยุยี่ออกมายื่นให้ผมผมกังวลใจเพราะจำลายมือบนซองจดหมายได้ คงจะต้องใช้เงินพอสมควรในการส่งจดหมายทางเกวียนแบบนี้มันจะต้องเป็นเรื่องร้ายแรงและเป็นข่าวร้ายแน่ๆ ผมฉีกซองจดหมายออกและเปิดจดหมายดู ข้อความในนั้นเขียนเอาไว้สั้นๆและตรงประเด็น ถึงทอม พ่อเราอาการแย่ลงอีกแล้วเขาทรุดลงเร็วมากพี่น้องทุกคนกลับมาอยู่ที่นี่กันหมดแล้วขาดแต่เพียงนายนายควรจะรีบกลับบ้านด่วนแจ็ค แจ็คเป็นคนพูดจาห้วนๆอยู่แล้วข้อความของเขาจึงทำให้ใจของผมหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่ม ผมไม่อยากจะเชื่อว่าพ่อกำลังจะตาย ผมนึกภาพไม่ออกเลยโลกนี้คงไม่เหมือนเดิมถ้าขาดเขาถ้าจดหมายฉบับนี้มาถึงหมู่บ้านตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วผมก็อาจจะสายเกินไป ในขณะที่แฉลงกำลังขนเสบียงลงมานั้นผมก็วิ่งเข้าไปในบ้านแล้วตรงขึ้นไปยังห้องนอนของหมอผีผมเขย่ามือเขาแล้วเอาจดหมายให้ดูเมื่ออ่านจดหมายเสร็จเขาก็ถอนหายใจยาว ข้าเสียใจกับข่าวร้ายของเจ้าด้วยนะเขากล่าว เจ้าควรจะรีบกลับบ้านไปเดี๋ยวนี้เลยในช่วงเวลาแบบนี้แม่คงอยากให้เจ้าไปอยู่ใกล้ๆแล้วคุณล่ะครับผมถาม คุณจะอยู่ได้ไหม ไม่ต้องเป็นห่วงข้าหรอกอีกไม่นานข้าก็จะหายดีเจ้าออกเดินทางตอนที่ฟ้ายังสว่างอยู่อย่างนี้แหละดีจะได้ลงเนินไปก่อนฟ้ามืด เมื่อผมลงมาที่ครัวก็เห็นอลิสกับเม็กกำลังกระซิบอะไรกันอยู่เม็กยิ้มให้เมื่อเห็นผม ฉันว่าจะทำอาหารเย็นแบบพิเศษให้พวกเธอคืนนี้ ผมคงไม่ได้อยู่กินมื้อเย็นที่นี่หรอกครับเม็กผมบอกเธอ พ่อผมป่วยผมต้องกลับบ้านไปสักสองสามวัน เสียใจด้วยนะบิลลี่หิมะใกล้จะตกแล้วใส่เสื้อหนาๆให้อุ่นเข้าไว้ล่ะ แย่มากไหมทอมอลิสถามดูเธอเป็นห่วงมากผมจึงยื่นจดหมายให้เธอหยิบไปอ่านอย่างรวดเร็ว โธ่ทอมฉันเสียใจด้วยจริงๆเธอกล่าวแล้วเข้ามากอดผม บางทีมันอาจจะไม่ได้แย่อย่างที่เห็นก็ได้นะ แต่เมื่อเราสบตากันผมก็บอกได้เลยว่าเธอพูดเพื่อให้ผมรู้สึกดีขึ้นเท่านั้นเราทั้งคู่ต่างก็กลัวว่าเรื่องมันจะเลวร้ายจริงๆผมเตรียมตัวออกจากบ้านโดยไม่ลืมที่จะเอาไม้เท้าตลับจุดไฟและเศษเทียนไขติดตัวมาด้วยเพราะคุณจะไม่มีทางรู้เลยว่ามันจะมีประโยชน์ขึ้นมาเมื่อไหร่ หลังจากลาหมอผีแล้วผมก็เดินไปที่ประตูหลังบ้านกับอลิสแต่ผมก็ต้องแปลกใจเพราะแทนที่จะบอกลาเธอกลับหยิบเสื้อโค้ทออกจากที่แขวนแล้วเอามาสวม ฉันจะลงหุบเขาไปกับเธอด้วยเธอกล่าวแล้วยิ้มเศร้าๆให้ผม เราสองคนจึงเดินทางไปด้วยกัน เราไม่พูดอะไรกันเลยผมรู้สึกมึนชาและหวาดกลัวในขณะที่อลิสดูเหมือนจะนิ่งจนผิดปกติ เมื่อเราเดินไปถึงเชิงหุบเขาผมก็หันกลับไปหาอลิสเพื่อบอกลาแต่แล้วผมก็ต้องแปลกใจเมื่อเห็นเธอมีน้ำตาลืนทั้งสองข้าง เกิดอะไรขึ้นเหรออลิส พอเธอไปฉันก็คงไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วล่ะแต่แก่เกเกอรี่ไล่ให้ฉันไปอยู่ที่อื่นฉันจะต้องกลับไปอยู่ฟาร์มโมวิลอีกครั้ง โอ้ฉันเสียใจด้วยอลิสเขาไม่ได้พูดเรื่องนี้กับฉันเลยฉันคิดว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีแล้วเสียอีก เขาบอกฉันเมื่อคืนนี้เองเขาบอกว่าฉันอยู่ใกล้ชิดเม็กมากเกินไปแล้ว ใกล้ชิดมากเกินไปอย่างนั้นเหรอ คงเป็นเพราะเขาเห็นเราคุยกันก็แค่นั้นใครจะรู้ล่ะว่ามีอะไรอยู่ในหัวตาแก่เกเกอรี่ฉันก็แค่อยากบอกเธอเอาไว้ เธอคงรู้แล้วนะว่ากลับมาแล้วจะหาฉันได้ที่ไหน ฉันจะไปหาเธอก่อนเลย ผมบอกเธอก่อนที่ฉันจะกลับไปบ้านหมอผีเสียอีก ขอบใจทอมอลิสกล่าวเธอจับมือซ้ายผมแล้วบีบเบาๆด้วยความเป็นห่วง หลังจากนั้นผมก็แยกตัวออกมาแล้วเดินลงเนินต่อโดยหยุดหันกลับไปมองชั่วครู่เธอยังคงยืนมองผมอยู่ตรงนั้นผมจึงโบกมือให้เธออลิสไม่ได้พูดปลอบใจอะไรผมเลย เธอไม่ได้เอ่ยถึงพ่อผมด้วยซ้ำเราทั้งคู่รู้ดีว่าไม่จำเป็นต้องพูดอะไรผมกลัวสิ่งที่จะเจอที่บ้านเหลือเกิน ฟ้ามืดเร็วมากเพราะมีผืนเมฆดำทะมึนทางด้านเหนือลอยเข้ามาเสริม บางทีมันอาจจะทำให้ผมหลงทางโดยไม่รู้ตัวก็เป็นได้ ข้างล่างเนินมีซากต้นไม้กำแพงหินเตี้ยๆและสิ่งก่อสร้างเล็กๆซึ่งตั้งอยู่ห่างออกไป บางทีอาจจะเป็นกระท่อมในฟาร์มก็ได้ เมื่อเห็นว่าไม่มีใครมองอยู่ผมจึงปีนขึ้นกำแพงแต่เมื่อขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วผมก็รู้สึกลังเลก่อนจะกระโดดลงไปอีกฟากเพราะมันสูงเกินหกฟุตแน่ๆ ขณะที่คิดผมก็มองเห็นสุสานขนาดใหญ่ข้างล่างมันไม่ใช่กระท่อมในฟาร์มแต่เป็นโบสถ์หลังเล็กๆต่างหากผมยักไหล่และกระโดดลงไปท่ามกลางป้ายหลุมศพ มันค่อนข้างน่ากลัวแต่ผมเป็นลูกศิษย์หมอผีจึงจำเป็นต้องทำความคุ้นเคยกับสถานที่เหล่านี้เอาไว้ แม้ว่ามันจะเป็นช่วงใกล้ค่ำก็ตามผมเริ่มเดินลัดเลาะผ่านสุสานเพื่อลงเนิน ไม่นานผมก็เดินอยู่บนทางโรยกรวดที่ทอดตัวไปยังโบสถ์หลังนั้นเส้นทางที่ผมเดินทอดตัวไปทางด้านข้างโบสถ์แล้วลัดเลาะผ่านบรรดาหลุมศพที่อยู่ไกลออกไปจนกระทั่งถึงต้นยิวสีแดงต้นใหญ่สองต้นซึ่งยืนตระหง่านเป็นซุ้มโค้งอยู่เหนือประตู ผมควรจะเดินต่อไป แต่ก็เห็นแสงสว่างผ่านกระจกมัวๆบานเล็กตรงหน้าต่างโบสถ์เข้าเสียก่อน มันเป็นแสงจากเปลวเทียนที่กำลังสั่นไหว ขณะที่เดินผ่านผมก็สังเกตเห็นว่าประตูเปิดแง้มอยู่ก่อนจะได้ยินเสียงคนดังออกมาจากข้างใน เสียงนั้นดังชัดเจนออกมาว่า ทอม มันเป็นเสียงทุ้มลึกของผู้ชายและเป็นเสียงที่มักจะใช้ออกคำสั่งผมจำเสียงนั้นไม่ได้เลย แม้ว่าจะไม่ค่อยแน่ใจแต่ผมก็รู้สึกว่ากำลังมีคนเรียกคนที่อยู่ข้างในโบสถ์นั้นรู้จักชื่อผม หรือว่าเพราะผมบังเอิญหูฝาดกันแน่ไม่น่าจะมีใครอยู่ในโบสถ์ตอนค่ำๆมืดๆแบบนี้ถ้าจะมีคนอยู่ก็น่าจะเป็นการใช้โบสถ์ในระยะเวลาสั้นๆเพื่อทำพิธีฝังศพ แต่ก่อนที่ผมจะรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรลงไป ผมก็เปิดประตูโบสถ์แล้วเดินเข้าไปข้างในแล้ว ผมแปลกใจที่ไม่เห็นใครอยู่ในนั้นเลยแต่สิ่งที่ทำให้ผมแปลกใจยิ่งขึ้นก็คือความผิดปกติเกี่ยวกับตำแหน่งข้าวของในโบสถ์เพราะแทนที่เก้าอี้ยาวจะถูกตั้งเรียงเป็นแถวโดยมีทางเดินคั่นกลาง พวกมันกลับเรียงเป็นแถวยาวสี่ชิดผนังแทน เก้าอี้พวกนั้นหันหน้าเข้าหาห้องสารภาพบาปซึ่งเป็นห้องเดียวขนาดใหญ่ตั้งติดผนังอยู่ทางขวามือของผม ขณะที่ผมจ้องเข้าไปในห้องสารภาพด้วยความรู้สึกอึดอัดนั้น ก็มีใครบางคนก้าวฝ่าความมืดจากในนั้นออกมาเขาเดินตรงมาที่ผม เครื่องแต่งกายของเขาดูเหมือนหมอผีไม่มีผิดหมอแก่นั่นเอง แต่เสียงที่เรียกผมเมื่อครู่ไม่ใช่เสียงเขานี่มีคนอื่นอยู่ในโบสถ์นี้ด้วยเหรอ เมื่อเขาเข้ามาใกล้ ผมก็รู้สึกเย็นวาบขึ้นมาทันที มันไม่ใช่ความเย็นวาบแบบที่รู้สึกตอนพวกผีเข้ามาใกล้แต่มันเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งทำให้ผมนึกถึงวิญญาณร้ายที่ชื่อเบนในเมืองบาทหลวง เราเจอกันอีกแล้วนะทอม มอร์แกนกล่าวพร้อมกับยิ้มเยาะน้อยๆ ข้าเสียใจด้วยเรื่องข่าวร้ายของพ่อเจ้าแต่เขาก็เคยมีชีวิตที่ดีความตายจะมาเยือนเราในบั้นปลายชีวิตทุกคนนั่นแหละ ผมใจเต้นรัวจนเกือบหยุดหายใจ เขารู้ได้อย่างไรว่าพ่อผมป่วย แต่ความตายไม่ใช่จุดสิ้นสุดหรอกนะทอมเขากล่าวแล้วก้าวเท้าเข้ามาหาผม เรายังคุยกับคนที่เรารักได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งเจ้าอยากจะคุยกับพ่อของเจ้าไหมล่ะ ข้าเรียกเขามาหาเจ้าตอนนี้ก็ได้นะถ้าเจ้าต้องการ ผมไม่ตอบสิ่งที่เขาพูดเพิ่งจะซึมเข้าหัวผมผมรู้สึกมึนงงไปหมด โอ้ข้าขอโทษทอมแน่ละสิเจ้าคงยังไม่รู้ใช่ไหม มอร์แกนพูดต่อ พ่อของเจ้าตายไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว